สวัสดีครับ วันนี้มาหาอยู่หากินตามวิถีวิธีพื้นบ้านครับผม ตกปลาครับ ปลาธรรมชาติ บรรยากาศดีๆครับวันนี้บ่ฮ้อนแดดปานใด ปลากระบอนอยู่หางบ่กินเบ็ดจักเที่ย ปลาที่เราตกอยู่เป็นปลาตะเพียนครับปลา ปลาเนื้อ ปลาสร้อย ปลาสลิด ปลากินหน้าดินพวกนี้ บ่อนหลายครับแต่เพิ่นได้ กินเหยื่อเลย ปั้นแน่นๆเหยื่อขนมปังครับอันนี้ เที่ยวมาเป็นเหยื่อ